สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีจากทาง เกเตอเรด นะครับผมก็ตอนนี้นะครับ เกเตอเรด นะครับเป็นเครื่องดื่ม เกลือแร่นะครับผมก็สำหรับออกกำลังกินส่วนใหญ่จะให้ดื่มหลังออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผู้เสียเหงื่อเสียเกลือแร่นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะพาแฟนแมนซิตี้ดูแมตช์ลุ้น แชมป์ถึงประเทศอังกฤษนะครับที่ ไลน์ ของ Pepsi Promotion นะครับผมเป็นยังไงนะฮะแต่ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับตอนนี้นะฮะก็คือ เกเตอเรด นะครับร่วมกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะเฉพาะ เกเตอเรด ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับที่สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปคลิกร่วมรายการกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขั้นแรกพอเราคลิกเข้าไปแล้วนั่นที่ในรูปนะครับเมื่อกี้นี้นะครับมันก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับก็เดี๋ยว อ ขออนุญาตนะครับ กรอกชื่อที่อยู่ก่อนนะครับก็คือเราต้องมากรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เลือกอายุนะฮะแล้วก็ติ๊กสามข้อตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หลังจากที่เรากด กรอกทุกอย่างแล้วนะครับแล้วกดเราก็กดลงทะเบียนนะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมระบบ บันทึกการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็กดไปที่ส่งกิจกรรมใบเสร็จนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมสำหรับคนที่ กดเข้ามาที่ ไลน์ Pepsi Promotion ครั้งแรกนะฮะแล้วไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็จะเจอหน้านี้กันหมดนะครับหลังลงทะเบียนเสร็จแล้วนะฮะหนึ่งลงทะเบียนหนึ่งกิจกรรมก็สามารถถึงจะถึงจะเริ่มส่งใบเสร็จได้นะครับทั้ง ใบเสร็จ Pepsi แล้วก็ใบเสร็จ Gatorade นะครับหลังจากนั้นมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับบรรทัดแรกนี้ให้กรอกเลขทะเบียนนะครับ เลขเลขที่ใบเสร็จนะครับผมสามารถดูตัวอย่างได้ว่าเลขที่ใบเสร็จเราดูตรงไหนนะครับแล้วก็จำนวนเงินนะครับผมก็ซื้อเครื่องดื่ม Gatorade รสชาติใดก็ได้ ขนาดใดก็ได้ครบสามขวดต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับหลังจากนั้นต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาส่งไฟล์รูปนะครับเข้าไปใน ในในไลน์นี้ด้วยนะครับผมโอเคกติกาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เงื่อนไขนะครับร่วมสนุกกิจกรรม เกเตอเรด พาแฟนแมนซิตี้นะครับลุ้น แมตช์ลุ้นแชมป์ถึงประเทศอังกฤษนะครับมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทกิจกรรม เกเตอเรด พาแฟนแมนซิตี้ลุ้น ดูแมตช์ลุ้นแชมป์ถึงอังกฤษมูลค่าหนึ่งล้าน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะฮะจัดโดยขึ้นโดยบริษัท Suntory Pepsi Co Beverage ประเทศไทยนะครับ ระยะเวลาร่วมกิจกรรมนะครับก็คือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบสามมีนานะครับผมก็ พูดง่ายๆคือเราอ่ะต้องไปเป็นผู้บุคคลทั่วไปนะฮะซื้อไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วซื้อเกเตอเรดนะครับสามขวดต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับ แล้วเอามาส่งใน ไลน์ของ Pepsi Promotion นะครับก็สามารถส่งได้ถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับแล้วก็ เฉพาะเกเตอเรดที่ร่วมรายการนะก็คือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับไปซื้อที่อื่นไม่ได้นะ ครบกำหนดนะครับก็จะมีการจับรางวัลเกิดขึ้นนะครับก็ จะต้องนะครับมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับผมก็ใครต่ำกว่าอายุสิบแปดอาจจะไม่สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ จับรางวัลนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับ จำเขาจับแค่ครั้งเดียวนะครับหนึ่งครั้งนะครับแล้วประกาศวันที่ยี่สิบแปดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับบัตรชมฟุตบอลนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะปะทะเชลซีพร้อมแพ็กเกจทัวร์ในประเทศอังกฤษที่พักโรงแรม Ibis Hotel หรือเทียบเท่าพร้อมตั๋วเครื่องบิน อ่า Emirates นะครับหรือ อี วา นะครับหรือเทียบเท่านะครับจำนวนหกวันสามคืนพูดง่ายๆคือนอนอังกฤษสามคืนนะครับ ส่วนวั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 นอีกหกวันเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเดินทางอะไรประมาณนี้นะครับไปถึงก็ก็เดินทางเช้าอะไรเงี้ยไปถึงเย็นอะไรประมาณนั้นนะวิธีการนับวันเฮียก็ไม่เข้าใจนะครับก็คือสรุปก็คือตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับวันที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับประมาณนี้นะครับจำนวนสิบรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับผมล็อตที่สองเป็น All Member ห้าหมื่น คะแนนนะครับจำนวนสองร้อยรางวัลนะครับผม ถ้าสมมุติเราได้รางวัลนะก็จะมีการติดต่อไปนะครับ โอ้อันนี้อันนี้นะครับการยืนยันตัวตนรับรางวัลนะครับ ในการติดต่อรับรางวัลผู้โชคดีที่มีสิทธิ์รับรางวัลต้องยืนยันสิทธิ์โดยนับตั้งแต่วันประกาศผลรางวัลตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ภายใน สิบแปด นาฬิกาเหมือนกันนะครับ โดยบริษัทไม่มีหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อแจ้งผลให้ผู้โชคดีรับทราบ ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าทางบริษัทเขาจะไม่โทรศัพท์มาหาเราหรือว่าอะไรใดๆ เราต้องเราต้องดูเองว่าเราได้รางวัลอะแล้วเราก็ไปติดต่อกับเขาเองว่าเฮ้ยเราฉันได้รางวัลนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับ คือบริษัทไม่มีหน้าที่ติดต่อเพื่อแจ้งผลให้ผู้โชคดีทราบไม่ว่ากรณีใดๆด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือแบบ โอ้คือคือต้องติดต่อเองอ่ะเออ โอ้ อาจจะต้องเหมือนประมาณว่าแบบ โดยกรอกข้อมูลผ่านแบบฟอร์มยืนยันและรับของรางวัลเอกสารขอความยินยอมก่อนยืนยันข้อมูลนะฮะตามแบบฟอร์มที่บริษัทกำหนดเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่บริษัทตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้โชคดีเพื่อการจะส่งรับรางวัลให้ไปผู้โชคดีผ่านทางไลน์อะไรอย่างเงี้ย ด้วยตัวเองนะฮะ ก็คือถ้าเกิดไม่ไม่ยืนยันไม่ในการรับรางวัลอ่ะเขาก็จะให้คนอื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ยืนยันแล้วนะครับก็จะส่งมอบของรางวัลให้นะครับ บริษัทขอสงวนสิทธิ์รางวัลให้เฉพาะแก่ผู้โชคดีร่วมรายการที่มีหนังสือเดินทางต่างประเทศและสามารถยื่นขอเอกสารวีซ่าเข้าประเทศอังกฤษได้โดยไม่ถูกปฏิเสธหากผู้โชคดีไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศอังกฤษหรือไม่ได้รับวีซ่า ในการเข้าประเทศอังกฤษบริษัทไม่จำเป็นต้องชำระค่าตอบแทนหรือชดใช้ใดๆกับผู้โชคดีทั้งสิ้นหมายความว่าสมมุตินะเราได้รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วได้ไปอังกฤษนะครับแต่เราขอวีซ่าไม่ผ่านด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ ก็คือก็คือจบก็คือจบก็คือเจ๊งตรงนั้นนะครับก็คือจบตรงนั้นเลยนะครับก็คือบริษัทก็คือจบกันตรงนั้นเพราะว่าคุณขอวีซ่าไม่ผ่านอ่ะแล้วเขาก็ให้รางวัลคุณไปแล้วอ่ะแต่คุณไม่สามารถเข้าประเทศได้หรือว่าอ่าคือคุณนั่งเครื่องบินได้แต่คุณเข้าประเทศเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณไปติดอยู่ที่สนามบินคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนกลับคุณก็คุณก็ขึ้นคุณก็ขึ้นสนามบินกับกับผู้โชคดีคนท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคุณไปเที่ยวไม่ได้คุณไปคุณเข้าประเทศเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณไม่ได้วีซ่าเขาก็ทางบริษัทก็ไม่สามารถรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นให้อะไรอย่างเงี้ย บริษัทขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลเฉพาะแก่ผู้โชคดีนะครับที่มีคุณสมบัติและยอมรับปฏิบัติการของบริษัทและสามารถโอนรับกรรมสิทธิ์ของรางวัลได้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับอันนี้แล้วสามารถเบิกโอนสิทธิ์ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องโอนสิทธิ์แบบถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ แล้วก็สามารถ สามารถเดินทางได้ตามเวลาที่ที่ที่บริษัทกำหนดอ่ะ เออ อ่าผู้โชคดีต้องชำระหักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ่อมูลค่ารางวัลโดยชำระเป็นเงินสดนะครับเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของรางวัล หนึ่งแสน นี่เท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะเอ่อร้อยหนึ่งนี่ห้าบาทใช่ปะพันหนึ่งนี่ห้าสิบ อ่าหมื่นหนึ่งนี่เท่าไหร่ห้าร้อยนะครับก็แสนหนึ่งก็ห้าพันประมาณนี้แสนหนึ่งห้าพันถูกต้องก็ก็ก็เตรียมก็เตรียม เงินเอาไว้สมมุติถ้าเราได้นะเราก็เตรียมเงินไว้ ห้าพัน นะแล้วก็ไปรับรางวัลเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับคือคุณต้องเสีย ภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะต้องผู้โชคดีต้องชำระหักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่ารางวัลโดยชำระเป็นเงินสดนะครับทางบริษัทไม่ออกเงินให้นะครับผมแล้วก็บริษัทไม่ รับประกันความพึงพอใจนะครับสมมุติสมมุตินะอ่า เราเราไปไปอังกฤษแล้วเรารู้สึกแบบโอ้ไม่ค่อยโอเคกับ โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคกับไกด์ไม่ค่อยโอเคกับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยกับกับทัวร์อันเนี้ยก็ก็คือก็ก็มีเท่านี้ก็ก็ต้องเอาไปอ่ะคุณก็คุณก็คุณเขาเขามีให้เขาเขามีให้คุณเท่านี้คุณก็จัดการเท่านี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ ก็คือเขาไม่รับประกันความพึงพอใจอ่ะหรือว่าแบบเกิดความสูญเสียหายจากการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ก็ที่เหลือก็จะเป็นข้อมูลทั่วๆไปนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ไปที่เซเว่นนะครับแล้วก็ไปซื้อเกเตอเรดสามขวดนะครับแนะนำว่า ถ้าสมมุติจะเล่นนะครับเล่นร่วมสนุกกิจกรรมนี้นะครับให้แยกบิลนะครับไปเลยว่าอันนี้เกเตอเรดนะครับ ซื้อสามขวดแล้วก็ที่เหลือที่เราอยากซื้อพร้อมกันเนี่ยก็ไปซื้ออีกบิลหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันมันง่ายในการตรวจสอบเพราะว่าตอนส่งใบเสร็จอะมันเหมือนกันนะฮะก็ต้องใส่จำนวนเงินแล้วก็เลขที่ใบเสร็จด้วยอะไรเงี้ยบางทีแบบเราซื้อสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่เกเตอเรดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งบวกเลขกันว่าเอ้ยมันราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นอะโอเคนะแต่ว่า แต่ว่าสำหรับใครที่แบบไม่อะเอาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยจะซื้ออย่างอื่นด้วยแล้วก็ซื้อเกเตอเรดด้วยก็แล้วแต่แต่ว่าจำนวนเงินที่ที่ซื้อเฉพาะเกเตอเรดคุณต้องบวกลบออกมาแล้วก็กรอกในจำนวนเงิน นะครับแล้วก็ ไฟล์อ่ะถ้ามันยาวมากบางทีอาจจะต้องแบบ ขีดเส้นใต้ให้เขาดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยเกเตอเรดสามขวดอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากไปเที่ยวอังกฤษนะครับแล้วก็ เป็นแฟนของแมนเอ่ออะไรนะ แฟนแมนซิตี้นะครับอยากไปดูบอล ทีมแมนซิตี้ถึงอังกฤษอ่ะก็ไปซื้อเกเตอเรดสามขวดแล้วก็ส่งชิงโชคนะครับตามช่องทางก็คือ ไลน์ Pepsi Promotion นะครับแล้วก็ลงทะเบียนแบบที่เฮียทำให้ดูนะครับแล้วก็เข้ามาหน้านี้แล้วก็ส่งใบเสร็จนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะก็ไป ทำพาสปอร์ตไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าบางทีแบบเราได้แล้วเราทำพาสปอร์ตต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ศึกษาวิธีการขอวีซ่าจากจากอังกฤษนะครับที่ที่นี่เวลาขอวีซ่ามันมันมีสถานทูตอังกฤษอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเวลาไปขอวีซ่าต้องไปขอที่กรุงเทพเท่านั้นนะครับเหมือนส่งส่งข้อมูลอ่ะไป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 ที่อินเดียแล้วก็ให้อินแล้วให้สถานทูตอินเดียแบบ ส่งวีซ่ากลับมาอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่ามาขอมาขอวีซ่าเข้าอังกฤษที่ไทยไม่มีให้นะมันเหมือนต้องส่งข้อมูลทุกอย่างไปที่ที่ที่ประเทศอินเดียหรือว่าที่อื่นที่เขาแบบ รับการพิจารณาทำวีซ่าให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกไม่ได้ไปทำที่สถานทูตอะเออมันจะต้องไปทำที่ที่อีกที่หนึ่งอยู่ที่แบบแถวแถวนานาจะไม่ได้ละเออนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะขอทุกคนโชคดีนะครับได้ไปเที่ยวตามที่ตัวเองต้องการนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ